ตู้ยาสามัญประจำบ้านของปลาทองนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยนะครับผม1เลยนะครับก็ต้องมีเกลือสมุทร2เมทาลีนบลู3ยาเหลืองนะครับผม4คือไบโอนอกถ้าไบโอนอกอย่างที่บอกคือใช้สำหรับรักษาโรคโปรโตซัวหรือเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะครับแต่ของผมมันจะใช้ไบโอนอกเฉพาะ ปลาที่เป็นโรคจุดขาวนะครับผมสำหรับมือใหม่ที่เจอนะครับก็ที่เลี้ยงนะครับก็จะเป็นจุดขาวเนี่ยครับมาก่อนเลย2 3 4อาจจะตามด้วยขี้เปื่อยหางเปื่อยเกล็ดพอง ตัวเป็นแผลหางติดเชื้อตัวติดเชื้ออะไรหลายๆอย่างนะครับเราก็ควรจะมีอย่างที่บอกนะครับยาสามัญของปลาทองติดบ้านไว้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่เลี้ยงปลาทองมือใหม่หัดเลี้ยงนะครับผมปลาจะได้ไม่ตุยง่ายแล้วก็แข็งแรงดีนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมนะครับผมอาหารแบรนด์ไททันโกฟิตนะครับเราคัดสรรมาเพื่อปลาทองที่ทุกคนรักนะครับผม